หมึกอิงอ่านนิยายรักวัยรุ่นเรื่อง สุดปลายฝัน ผลงานของนักเขียน นามปากกามีนาคม ฝากผลงานไว้สี่เรื่องในแอป Read อะไร ท่านผู้ฟังสามารถกดตามลิงก์ไปให้กำลังใจ และรับชมผลงานเรื่องอื่นๆของนักเขียนได้ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
ตอนที่ สามสิบสอง บทที่ ยี่สิบเจ็ด ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร เฮียน่านคะถ่ายรูปให้ฝันหน่อย ฉันยื่นโทรศัพท์ไปให้ผู้ชายตัวโต แล้ววิ่งไปด้านหน้าม้าหมุน ก่อนจะชูสองนิ้วท่าประจำตัวเวลาถ่ายรูป แชะ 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 กดชัตเตอร์รัวขนาดนี้นี่ เฮียน่านถ่ายไปกี่รูปเนี่ย เป็นไงบ้างคะ สวยไหม ฉันวิ่งกลับมารับโทรศัพท์คืนแล้วถาม สวยดี วิวข้างหลังอะ ชิ ฉันเบะปากแล้วทำคอนใส่ผู้ชายปากร้าย เฮียน่านอยากเล่นม้าหมุนไหม ไปเล่นกัน อีหนูดูเฮียหน่อย เฮียเหมาะกับอะไรแบบนี้ที่ไหน ตัวเองอยากเล่นแล้วทำเนียนมันขี้ตู่ใส่เฮีย เขาพูดปนขำ งั้นฝันไปเล่นได้ไหม ที่พามาก็เพราะอยากพามาเล่นไง ไปสิ เดี๋ยวเฮียจะคอยถ่ายรูปให้ ได้รับคำอนุญาต ฉันก็วิ่งกระโดดโลดเต้นไปซื้อตั๋ว รอจนถึงคิว แล้วขึ้นไปนั่งบนม้าหมุน พอหันกลับมามองเฮียน่าน ก็เห็นว่าเขาโบกมือให้ฉันอยู่ ส่วนอีกมือก็ถือโทรศัพท์ถ่ายรูปไม่หยุด เฮียน่านนี่ช่างเป็นคนใจดีจริงๆ ที่ฉันได้มาสวนสนุกวันนี้ ก็เพราะเฮียน่านบอกว่าอยากพาฉันมา เพื่อปลอบขวัญจากเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วเขาก็บอกว่าในช่วงวัยนี้ต้องหาประสบการณ์ทำอะไรสนุกๆเยอะๆ เดี๋ยวแก่แล้วจะทำไม่ได้เหมือนเขา ที่พักนี้เริ่มปวดหลังแล้ว คิ คิดถึงหน้าเฮียน่านตอนพูดประโยคนี้ ฉันก็หลุดหัวเราะออกมา ถ้าเฮียน่านเป็นคนแก่ ก็คงเป็นคนแก่ที่เท่ที่สุดในโลก บ้าจริง รู้ตัวอีกทีฉันก็กลายเป็นติ่งของเจ้านายไปซะแล้ว จะว่าไป ฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องแม่ให้เฮียน่านฟังเลย มันเป็นเรื่องสำคัญด้วยสิ ระหว่างที่ม้าหมุนหมุนไปรอบๆ ฉันก็หันไปมองเฮียน่านบ่อยๆ และทุกครั้งที่มองก็จะพบว่าเขาคอยจับตาดูฉันอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับส่งยิ้มอ่อนโยนให้ หลังพาฉันเล่นเครื่องเล่นผาดโผนมาหลายอย่าง จนฉันเริ่มมีอาการคลื่นไส้ เฮียน่านก็พามานั่งพัก หิวน้ำไหม กลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอก่อนจะตอบ ค่ะ งั้นรอแป๊บ เดี๋ยวเฮียไปซื้อมาให้ นั่งรอไม่นาน ก็เห็นเฮียน่านเดินกลับมา พร้อมกับน้ำเปล่าสองขวด และขนมสายไหมสีชมพูหวานแหวว มันดูไม่เหมาะกับเขาเลย ขำอะไร เขาหน้านิ่ว เมื่อเห็นว่าฉันกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะไม่หัวเราะกากออกมา ก็ภาพผู้ชายตัวใหญ่ อกสามศอก หน้าโหด มาดดุอย่างกับมาเฟีย มาเดินถือขนมมุ้งมิ้งแบบนี้ ใครเห็นก็คงอดหัวเราะไม่ได้หรอก ล้อเฮียเหรอ เปล่า ฉันปฏิเสธเสียงสูง ถึงจะดูไม่พอใจ แต่กระนั้นก็กระแทกตัวลงนั่งด้านข้าง เปิดฝาขวดน้ำแล้วยื่นมาให้ ฉันรับมันมาแล้วยกขึ้นกระดกไปครึ่งขวด ชื่นใจจริงๆ เฮียน่านรับขวดน้ำคืนไป เขาส่ายหน้าไปมาเหมือนเหนื่อยใจ กับเด็กไม่รู้จักโตแบบฉัน จากนั้นก็ยื่นสายไหมมาตรงหน้า อ่ะ เฮียเห็นแล้วรู้สึกว่ามันสวยดีเลยซื้อมาให้ ใครเขาซื้อของกินเพราะเห็นว่ามันสวยดีกันเล่า ฉันคิดในใจแล้วรับมาลองชิมดู โห อร่อยจัง เชื่อ ไม่งั้นคงไม่ทำตาโตแก้มป่องแบบนี้หรอก เฮียน่านยื่นมือมาหยิกแก้มฉันเหมือนหมั่นไส้ นั่งกินสายไหมอยู่สักพัก ก็เหลือบไปเห็นชิงช้าสวรรค์อยู่ไกลๆ จึงชี้ เฮียน่านไปเล่นอันนั้นกัน เขามองตามมือฉัน ได้สิ แต่ต้องรอให้มืดกว่านี้ก่อน ทำไมล่ะคะ มันจะได้โรแมนติกไง พูดจบก็ส่งยิ้มหวานพิมพ์ใจมาให้ ทำไมฉันรู้สึกว่าพักนี้เฮียน่านดูแปลกๆไปนะ ตึกตึก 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 ไม่ใช่แค่เฮียน่านแล้วล่ะที่แปลก ฉันเองก็ด้วย ทำไมอยู่ๆหัวใจถึงเต้นแรง เพราะรอยยิ้มละมุนนั่น ไหนจะใบหน้าที่ร้อนเผาไปหมด เพราะสายตาอ่อนโยนที่เขาชอบใช้เวลามองฉันอีก ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกันนะ ตอนที่สามสิบสามบทที่ยี่สิบแปดสวยจัง โอ้โห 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 ฮ่าฮ่าฮ่า ขำอะไรคะ ก็ขำเด็กเอ๋อไง จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นฮึ ก็วิวมันสวยมากนี่คะ เฮียไม่เห็นหรอ แล้วฝันก็เพิ่งเคยขึ้นอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วย ที่ตอนเฮียชวนทีแรกทำท่าไม่อยากมา เฮียน่าน ฉันลากเสียงยาวหน้าง้ำ โอ้โอ้โอ้ไม่แกล้งแล้วก็ได้ ฝันดูวิวต่อเถอะ ฉันหันหน้าหนีจากเฮียน่าน แล้วเหม่อมองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา วิวเมืองกรุงตอนกลางคืนนี่ช่างสวยจริง นี่สินะเมืองศรีวิไล เพราะมัวแต่ให้ความสนใจกับบรรยากาศและความงดงามตรงหน้า จึงทำให้ฉันละลืมคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม และเผลอพูดออกมาคนเดียว สวยจัง อืม สวยจัง เสียงนุ่มทุ้มที่ดังขึ้น ทำฉันสะดุ้งนิดหน่อย ฉันหันไปหาเจ้าของเสียง แล้วก็เห็นว่าเขากำลังมองฉันอยู่ ด้วยสายตาที่ทำให้ใบหน้าฉันเห่อร้อนขึ้น อะ อะไรนะคะ แล้วเสียงแกจะสั่นทำไมเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮียบอกว่าสวย หมายถึงวิวใช่ไหม ใช่ เขาคงหมายถึงวิวนั่นแหละ แต่ทำไมสายตาของเขาถึงจดจ้องอยู่ที่ฉันล่ะ ใช่ใช่ค่ะ วิวสวยมากเลย ฉันไม่รู้ว่าตัวเองมีสีหน้ายังไง ฉันเลยเสมองไปทางอื่น ก่อนจะแสดงอาการอะไรที่ทำให้ตัวเองอายออกไป <laughs> ใช่ วิวสวยมากเลย หัวเราะแบบนั้นหมายความว่ายังไงกัน เฮียน่านคนบ้า คนบ้า หยุดทำให้รู้สึกอะไรแปลกๆแบบนี้เลยนะ เชื่อเฮียแล้วใช่ไหม เชื่อเรื่องอะไรคะ พูดโดยที่ไม่หันไปมองหน้าเขา ที่เฮียบอกว่ามันโรแมนติกไง ที่เขาบอกว่ารอให้มืดก่อนมันจะได้โรแมนติกนะเหรอ ฉันคิดตาม แล้วก็พบว่าตอนนี้มันโรแมนติกจริงๆด้วย มีผู้ชายหล่อเหลาเหมือนเทพบุตรนั่งอยู่ตรงหน้า ท่ามกลางวิวเมืองกรุงแสนสวย ดวงดาวก็ทอแสงเป็นประกาย บรรยากาศชวนเคลิบเคลิ้ม จนทำให้ฉันคิดอะไรเตลิดไปไกล ไม่ ไม่นะ หยุดคิดนะฝัน โรแมนติกใช่ไหมล่ะ เห็นฉันส่ายหน้าไปมาเพื่อปฏิเสธความรู้สึกตัวเอง เขาก็ถามปนขำ ไม่อยากจะยอมรับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ค่ะ พยักหน้าตอบเสียงแผ่ว และรอยยิ้มอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากหยักลึกของเขา หลังตั้งสติอยู่พักใหญ่ ฉันก็นึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องสำคัญต้องบอกเฮียน่าน เฮียน่านคะ ครับ ฝันเจอแม่แล้วนะ สายตาของเฮียน่านดูรู้สึกยินดีอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มันจะอันตรธานหายไป แล้วแปรเปลี่ยนเป็นเรียบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของความผิดหวังอยู่จางๆ เหมือนเขาจะเดาออกว่าฉันจะพูดอะไรต่อ ฝันจะไปอยู่กับแม่ค่ะ ตอนที่ สามสิบสี่ บทที่ ยี่สิบเก้า ความทรงจำดีๆ พี่ต้องคิดถึงฝันมากแน่ๆเลย พี่แหวนพูดน้ำตาคลอ ฉันจึงยื่นมือไปจับมือของเธอ ฝันก็คงคิดถึงพี่แหวนมากเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ฉันเรียนจบม หก แล้ว และสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ภาคเหนือ ตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้ เพราะตอนนี้แม่ของฉันเปิดร้านขายของชำเล็กๆอยู่ที่นั่น แม่ทำงานหนักมาหลายปี เพื่อเก็บเงินให้ได้มากพอ แล้วกลับมารับฉันไปอยู่ด้วย ถึงฉันจะขาดความอบอุ่น เพราะไม่ได้รับความรักมาตั้งแต่เด็ก แต่พอรู้ว่าแม่ต้องลำบากแค่ไหน ฉันก็ทั้งสงสาร เห็นใจ และโกรธแม่ไม่ลง ต่อจากนี้ฉันจะไปอยู่กับแม่ ไปดูแลแม่ ไปทำหน้าที่ของลูก และไปรับความรักความอบอุ่น ที่ฉันโหยหามาโดยตลอด เอาเอาเลิกทำหน้าเศร้าแบบนั้นได้แล้ว ชานมไข่มุกละลายหมดแล้วนะ พี่แหวนดันแก้วชานมใส่มือฉัน ฉันจึงยิ้มแฉ่งให้เธอ แล้วรีบดูดชานมไข่มุกแสนอร่อย วันนี้เราออกงานพร้อมกัน พี่แหวนเลยพาฉันมาเลี้ยงของโปรด เพราะอีกไม่กี่วัน ฉันก็ต้องไปอยู่กับแม่แล้ว ฝันฝัน พี่แหวนสะกิดไหล่ฉัน น่าจะไม่ใช่แค่พี่แล้วล่ะที่อยากมาบอกลาฝันน่ะ ฉันขมวดคิ้ว และหันไปมองตามสายตาพี่แหวน เฮียน่าน เฮียน่านกำลังเดินตรงเข้ามาหาฉัน หลังจากวันที่บอกว่าจะไปอยู่กับแม่ เฮียน่านก็ดูแปลกไป เขายังคงใจดี และดูแลฉันเป็นอย่างดีเหมือนอย่างเคย แต่มารู้สึกได้ว่าเหมือนเขามีเรื่องงอนฉันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แล้วฉันก็คิดไม่ออกด้วย ว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ฝันเฮียขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ได้สิคะ ฉันไม่ได้พูด แต่พี่แหวนเป็นคนพูด เอาตัวไปเลยค่ะ แหวนจะกลับบ้านพอดี งั้นก็กลับบ้านดีๆนะ ค่ะ สวัสดีค่ะเฮีย ฝันพี่กลับก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แหวน รุ่นพี่คนนี้นี่ บทจะทิ้งก็ทิ้งกันง่ายๆแบบนี้เลยนะ ฉันโบกมือลาพี่แหวน ก่อนจะหันมาหาคนที่ยืนหน้านิ่งเป็นรูปปั้นอยู่ เฮียน่านอยากคุยอะไรเหรอคะ ไปที่ดาดฟ้ากันเถอะ หมายถึงดาดฟ้าที่เขาพาฉันไปตอนนั้นน่ะหรอ ทำไมต้องไปที่นั่นด้วยอะคะ ไม่ได้กวนนะ แต่ฉันอยากรู้จริงๆ เฮียคิดว่าที่นั่นมันน่าจะมีความหมายสำหรับเรา ฝันไม่คิดอย่างนั้นหรอ ฉันพูดอะไรไม่ออก ได้แต่เดินตามเฮียน่านขึ้นไปบนดาดฟ้า สายลมเย็นพัดเอื่อยมาโดนตัว ท้องฟ้าก็มีดาวทอแสงเป็นประกาย บรรยากาศคืนนี้ช่างดีเสียจริง ฉันมองแผ่นหลังกว้างของคนที่ยืนเยื้องอยู่ด้านหน้า เฮียน่านยังดูอบอุ่น และเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับฉันเสมอ เฮียน่านอยากคุยอะไรกับฝันเหรอคะ เขาหันหน้ากลับมาหา แค่อยากพามาสร้างความทรงจำดีๆอีกอย่างด้วยกัน สร้างความทรงจำดีๆงั้นเหรอ นั่งลงสิ เฮียน่านปัดเศษฝุ่นออกจากพื้น และทิ้งตัวลงนั่งก่อนจะชวนให้ฉันนั่งด้วย ฉันจึงนั่งลงข้างๆเขา เคยดูดาวไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยไหม ไม่เคยค่ะ ไม่มีอารมณ์โรแมนติกเอาซะเลย อ้าว เรื่องอะไรมาว่าฉันแบบนี้กัน เขาหยิบเอาหูฟังออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วใส่หูฟังข้างหนึ่งมาที่หูฉัน ข้างหนึ่งใส่หูตัวเอง ก่อนจะกดโทรศัพท์เปิดเพลง ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอทั้งคืนทั้งวัน น้ำหอมของเธอ น้ำเสียงของเธอ ท่าทางของเธอตอนสบตาฉัน ฉันฝันถึงเธอ ฉันเพ้อถึงเธอ ฉันหวังว่าเธอก็เป็นเหมือนกัน ท้องฟ้าของเรา สายน้ำของเรา กับเพลงของเราคอยปลอบใจฉัน เฮียน่านเปิดเพลงนี้แล้ว เอาแต่มองหน้าฉัน จนฉันเริ่มทำตัวไม่ถูก เหมือนเขาอยากจะให้เพลงนี้สื่อแทนคำพูดของตัวเอง สายตาของเขามันบอกแบบนั้น ฉันทั้งเขิน ทั้งอาย จนไม่รู้ว่าจะทำหน้ายังไง จึงก้มหน้างุด เพราะทนสบสายตาที่มองอย่างอ่อนโยนคู่นั้นไม่ไหวแล้ว เนื้อเพลงนี้ก็ช่างบิ้วอารมณ์เสียจริง โอ้ดาวเอ๋ยใยเลยไม่รู้มีใครที่เขาห่วง โอ้ลมเอ๋ยทำไมต้องห่วงมาจางห่างหาย ปล่อยให้ทนจนใจจะท้อใจคอจะทิ้งไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมใจคนที่รอ เพลงใจคอของพระพล
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ่ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ